จากการยื่นหนังสือเกี่ยวกับลัทธิที่แปลกประหลาด
อืม
อยู่ที่ อำเภอคอนสาร
อืม
นะครับ ก็คงจะให้ออกไปจาก พื้นที่นะครับ
อืมทำไมชาวบ้านในอำเภอคอนสารถึงถึง ตัดสินใจมายื่นหนังสือในครั้งนี้เพื่ออะไรบ้างนะฮะ
ก็เพื่อไม่อยากให้อยู่ในพื้นที่ต่อไป
อืม ครับ เห็นว่าต้องการจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
ก็ ก็คงจะดำเนินการคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
อืม ครับ เห็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับลัทธินี้ในในพื้นที่เราด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นด้วยที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่ในอำเภอคอนสารของเรา
อืม อืม
ซึ่งเราพี่น้องชาวคอนสาร ต้องการที่จะให้ท่านนายอำเภอคอนสารท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อืม อืม
ทวงคืนพื้นที่สาธารณะกลับมา แล้วก็ให้พี่น้องชาวคอนสารของเรามีจารีตประเพณีที่ดีงาม ต่อไปค่ะ ไม่อยากให้มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา
อืม
เกี่ยวข้องอยู่ในอำเภอของเราค่ะ
เราคิดว่ามันมันเป็นการงมงายไหมฮะ
ถ้าเป็นการงมงายมันก็จะเป็นอีกบุคคลในกลุ่มหนึ่งค่ะ ซึ่ง ทั้งหมดไม่ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่า คำสอนในศาสนาใดๆไม่มีที่จะสอนให้ ทำแบบนี้เลยค่ะ
อืมให้กินปัสสาวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งแม้แต่เราคนพื้นที่จริงๆเราเพิ่งรู้แล้วเราก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืมโอเคขอบคุณมากครับคุณเบิร์ตขอบคุณครับเสร็จแล้ว
ก็ก็วันนี้พี่น้องชาวคอนสารก็ได้มา รวมพลังเพื่อแสดง ความ ห่วงใยความกังวลถึง ภาพลักษณ์ที่มันออกไปว่าทำให้ชาวคอนสารเสื่อมเสียนะครับจากข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็มา มาขอให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ดำเนินการ อย่างเด็ดขาดกับ ลัทธิที่มันเข้ามาสร้างความเชื่อที่มัน ผิด
นะคะวันนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอคอนสารชมรมอสมอำเภอคอนสารนะกลุ่มสตรีอำเภอคอนสารนะพี่น้องชาวท้องถิ่น ทั้งเก้าท้องถิ่นของอำเภอคอนสารแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอคอนสารทุกท่านนะคะซึ่งวันนี้เราเป็นตัวแทนที่เราจะมาเพื่อที่จะยื่นหนังสือนะคะให้กับทางท่านนายอำเภอคอนสารได้ดำเนินการ ในส่วนเกี่ยวข้องต่อไปนะคะเพื่อที่ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยนะคะ
ที่เรากำลังทำอยู่นะครับพระเดชพระอาจารย์คุณ จากคนที่ว่าการอำเภอนี้ก็ขอขอบคุณท่านกำนันนะฮะไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการขอขอบคุณท่านกำนันนะฮะพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ แล้วก็มีกลุ่มสตรีกลุ่มอสม นะครับพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายด้วย นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเคยสอนความฉลาดนะครับท่าน
ความ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะแล้วก็พวกเราเป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะที่ได้มาช่วยชาวคอนสารของเราขอบคุณท่านไปทางหมอปลานะคะขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณท่านรองผู้ว่านะคะแล้วก็ ขอบคุณทนายไพศาลนะคะ ที่มาดูแลตรงนี้ด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะเพื่อที่จะช่วยให้พี่น้องชาวคอนสารเรานะคะ ขอ อนุญาตเชิญท่านทนายไพศาลนะคะท่านทนายไพศาลมา ก็จะให้มา ตั้งแถวยื่นหนังสืออีกดังมาถึงที่อำเภอของเราแล้วตอนนี้ ช่วงช่วงนี้ให้อนุญาตแต่ช่วงนี้นะคะเราจะรอท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านรองชันชัย ที่นี้ที่เกิดขึ้นในอำเภอคอนสารของเราซึ่งมันขัดแย้งขัดแย้งกับวิถีชีวิตของชาวคอนสารแล้วก็ไม่มีในหลักคำสอนของศาสนาใดๆเลยนะคะทำให้เกิดข่าวดังใน
เอาปีออกไปเอาปีออกไป